สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะ ดูดวงกับ channel ตำหนักดวงนะคะ ระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์ก็คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายนนะคะ เราจะมาตรวจสอบในเรื่องของการเงินและการงานของชาวราศีสิงห์กันก่อนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะจับไพ่มาใบแรกนะคะได้ หนึ่งถ้วยนะคะอ่า The Sun นะคะขึ้นแล้วก็ สามถ้วยขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะด้านบนนะก็จะมี ราชาเหรียญนะคะ เอาไพ่สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ หกถ้วยนะคะมาดูกันว่าต่อไปเป็นอะไร Temperance นะคะ ไม่มีไพ่เสียเลยนะ ไม่มีไพ่อะไรที่ดูว่าเป็นอุปสรรคยากเย็นแล้วผ่านไปไม่ได้นะ ทีนี้มาเล่ากันทีละทีละช็อตนะ ครั้งที่แล้ว และและเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วนะ พูดกันเรื่องของดาวราหูย้ายใช่ไหม ก็ดาวราหูย้ายก็ยังไม่ได้ไม่ได้ส่งผลเสียหายกับชาวสิงห์มากนักนะ เพียงแต่ว่าไอ้เดือนที่ผ่านมานะคะ เดือนที่ผ่านมาก็กันยานะ กันยามันอาจจะมีเรื่อง ติดขัดวุ่นวายและจุกจิกใจอยู่บางประการที่ทำให้เรารู้สึกว่าสมองมันไม่ปลอดโปร่ง มันไม่โลดแล่น มีเรื่องที่เรารอคอยแล้วมันยังไม่ได้คำตอบสักทีหนึ่ง ว่าว่า วันเนี้ยนะ รอบสัปดาห์นี้ สี่ถึงสิบ ตุลาคมเนี่ย คุณได้คำตอบแล้ว หลายอย่างเริ่มจะเคลียร์โปร่งใสชัดเจนขึ้นแล้วนะคะ The Sun ขึ้นนะ แล้วก็จาก อ่า คุณจะพลิกเกมกลับมาเป็นผู้ที่ได้เปรียบนะ The Sun นี่คือดวงรุ่งโรจน์สว่างกระจ่างใสนะ โดดเด่นมีเสน่ห์ด้วยนะคะ บุคลิกภาพดี มีเครดิต มีคนนับหน้าถือตานะ นี่คือความหมายของไพ่ The Sun รวมถึงพอเวลาพระอาทิตย์ขึ้น มันเป็นนิมิตหมายของอะไร การหยิบจับงานใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ ชีวิตที่พลิกผันไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอ่าทีนี้อันนี้ก็คือเป็นอ่า เล่าเล่าเรื่องเล่าเรื่องหน้าไพ่ แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าจะเล่าเรื่องดวงดาวนะ เพราะว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาจนมาถึงสัปดาห์นี้นะคะ อ่า ดาว ดาวพระศุกร์นะ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ยี่สิบเก้า กันยายน ดาวพระศุกร์ย้าย พระศุกร์นะคะ ก็หมายถึงความสุขนะ ความสุข ความงอกงาม เงินทองนะ รวมไปถึงกิเลสด้วยนะ ก็ดาวศุกร์ทับลัคนาของชาวราศีสิงห์ค่ะ แล้วมันมาจากไหนมาจาก <coughs> กัมมะก็คือเรือนการงานนะคะ ก็หมายความว่า การงานเนี่ยนะคะ จะมีกำไรจะงอกเงยมีกำไรมากขึ้นนะคะนำกำไรมาสู่ตัวเรานะคะหรือบางคนก็ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะเนี่ยเหมือน The Sun เนี่ยได้เริ่มต้นใหม่นะได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่บางคน The Sun เนี่ยเป็นในเรื่องของการโปรโมทการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง บางคนบอกว่าจะเป็นธุรกิจใหม่ก็คงไม่ได้หรอกเป็นข้าราชการอยู่นะคะจะเวลาข้าราชการแล้วได้ The Sun เนี่ย ภาษาโหรนะเมื่อก่อนนะภาษาครูโหรเก่าๆเนี่ยก็ชอบพูดว่าได้อวยยศอวยตำแหน่งนะได้โปรโมทได้ผลักดันตำแหน่งขึ้นไปนั่นเองนะคะอ่ามาดูตรงหน้าไพ่นะเพราะว่าอ่า ถ้าถ้า ถ้าในดวงดาวนะคะดาวศุกร์ย้ายครั้งนี้ส่งผลดีแหละดีทั้งในเรื่องเพื่อนเรื่องทีมเวิร์กการสร้างธุรกิจใหม่ตลอดไปจน งานที่คุณทำก็นำกำไรมาให้นำเงินนำทองมาให้นะใครที่เป็นเซลล์นะอาจจะมีเรื่องของค่าคอมมิชชั่นมากขึ้นนะคะค้าขายได้กำไรดีขึ้นนะหรือบางคนก็อาจจะมีเงิน เงินอะไรที่ อยู่ๆก็ได้มาแบบแบบง่ายๆนะได้เงินรางวัลอะไรแบบนี้นะคะได้ง่ายๆได้ได้ฟรีได้แถมมาอะไรแบบนี้นะ ทีนี้พอเวลาเราดูในหน้าไพ่นะคะ ทั้งหน้าไพ่และดวงดาวเองบอกว่าเพื่อนฝูงดีเพื่อนฝูงเนี่ยชักชวนให้เข้าหาโอกาสใหม่ๆการเงินการทองในลู่ทางใหม่นะแล้วครั้งเนี้ย คุณจะได้ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่ด้วยนะคิงนะราชาถือเหรียญได้ทำงานใกล้ชิดผู้ใหญ่หรือบางคนได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติหรือบริษัทที่มีหุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาตินะดังนั้นเนี่ยใครเก่งภาษานะตอนนี้ได้เปรียบนะคะเพราะว่า The Sun คือความโดดเด่นของคุณเองนะอาจจะต้องใช้ฝึกฝนในด้านภาษาให้เยอะมากขึ้นเพราะวงสังคมคุณกำลังค่อยๆเปิดกว้างเปิดกว้างออกไปนะจะพบมิตรใหม่ๆแล้วเป็นมิตรภาพเป็นเพื่อนที่มีเงินด้วยร่ำซ้ำด้วยมีความจริงใจด้วยโอ้อะไรจะดีขนาดนั้นแล้วก็ชักนำคุณเนี่ยเข้าไปหากลุ่มวงสังคมที่เป็นแบบเนี้ย นะคุยกันเรื่องการงานการใช้ชีวิตนะทัศนคติคุณจะเปลี่ยนไปจะโลดแล่นขึ้นนะจะมีไอดอลจะได้เลียนแบบคนที่เขาประสบความสำเร็จมา รวมทั้งมีกูรูเนี่ยนำทางคุณไปให้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่อีกครั้ง Temperance นะคะถ้วยสองใบกรอกกลับไปกลับมานะกลุ่มวงสังคมที่เข้าหาได้ถูกทางเนี่ยเขาถึงบอกว่า มงคลนะมงคลชีวิตนะประการแรกเลยข้อแรกเลยนะคะที่พระพุทธเจ้า บัญญัติเอาไว้ให้เป็นมงคลชีวิตนะ ข้อแรกเลยคือไม่คบคนพาล เมื่อไม่คบคนพาลนะชีวิตมันก็จะพาเราไปหาบัณฑิตนะไม่คบคนพาลแล้วก็คบบัณฑิตนะบัณฑิตก็จะพาไปหาผลนะ เวลาคบใครเนี่ยอย่าไป อ้นไม่ได้อ้นไม่ได้บอกว่าให้คุณโฟกัสที่ตัวเงินใครมีเงินแล้ววิ่งเข้าไปหานะแต่เรียนรู้วิธีคิดของคนที่เขาประสบความสำเร็จ นะเพราะคนที่ประสบความสำเร็จมีเงินมีทองมีอิสรภาพทางการเงินเขาคิดเขาพูดเขาทำอย่างไร ไปดูความพยายามของเขาไม่ใช่ให้วิ่งไปขอความช่วยเหลือเขานะและปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ Temperance ก็คือวนกลับมาทบทวนนะเรียนรู้จากเขาแล้วทบทวนตัวเองนะ Temperance เนี่ยน้ำอ่ะมันกรอกสองถ้วยกรอกไปมาอยู่เพราะฉะนั้น มันจะมีการทบทวนปรับปรุงตัวเองไปสู่จุดที่ดีขึ้นนะ Temperance นี่คือเปลี่ยนแล้วดีนะเปลี่ยนแล้วดีก็คือตำแหน่งได้เลื่อนขึ้นโยกย้ายงานเปลี่ยนแล้วดีนะมีข่าวดีเข้ามาคนที่รอคอยงานรอการสัมภาษณ์อยู่ก็จะได้งานทำโดยเฉพาะถ้ายิ่งไปบอกกับเพื่อนๆนะมีเส้นสายอะไรสักนิดนึงนะคะเพื่อนพร้อมจะช่วยผู้ใหญ่พร้อมที่จะผลักดันนะดีไปหมดทุกทางเลยนะคะของชาวราศีสิงห์มีข่าวดีแน่ๆนะ หนึ่งถ้วยเนี่ยข่าวดีที่ทำให้ชื่นใจนะคะรวมถึงลาภผลเงินทองก็ ก็ จะมาตามนั้นนะจะมาหาเราจะมาสู่คุณน่ะสู่ชาวราศีสิงห์นะ สับไพ่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของความรัก นะคะอ่าใบแรกนะคะใบแรกก็คือราชินีเหรียญค่ะ ต่อมาก็คือแปดไม้เท้านะคะ The Lover ราชินีถ้วยหน้าควีนเหรียญควีนถ้วยขึ้นนะ หกดาบ สิบถ้วยนะคะมันก็เป็นเป็นช่วงเมื่อกี้นี้มันมี The Sun ขึ้นที่อ้นบอก The Sun มันเสน่ห์แรงนะวันนี้ก็ The Lover ก็ขึ้นอยู่ด้านหลังนะก็เสน่ห์วันนี้คุณเสน่ห์แรงก็จริงนะคะแต่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ในเรื่องของความรักคือมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะมีตัวเลือกเยอะแล้วเราก็ไม่รู้จะเลือกใครนะคะคนนั้นก็ดีคนนี้ก็ใช่อะไรแบบนี้นี่สำหรับคนโสดนะคือคนมีคู่แล้วเนี่ยอ้นไม่พูดละเพราะว่าคนมีคู่เนี่ยถ้าเกิดว่าคู่แต่งงานใหม่ก็จะได้ขยับขยายครอบครัวออกไปมีลูกๆหวังว่าจะมีบุตรก็จะได้บุตรนะคะหวังอยากได้ทรัพย์ก็จะได้ทรัพย์ สมใจปรารถนาไม่ไม่ได้มีปัญหาอะไรสำหรับคนมีครอบครัวเพราะฉะนั้นอ้นลงรายละเอียดถึงคนโสดดีกว่าอ่า คนโสดนะคะก็วันนี้นะคุณมีตัวเลือกเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะอย่าทำร้ายจิตใจใครด้วยความไม่มั่นคงและโลเล ในในใจเราเนาะ อ่าราชินีเนี่ยถือเหรียญเอาไว้ด้วยถือถ้วยเอาไว้ด้วยนะ จำเป็นที่จะต้องเปรียบเทียบแล้วก็ไม่กล้าที่จะทำร้ายจิตใจใครเนี่ยอาการแบบนี้มันจะมีขึ้นมานะคะอย่าปล่อยให้ลุกลามอย่าปล่อยให้เลยเถิดอย่าปล่อยให้เรื่องมันแบบดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะมันไม่ดีนะคะเพราะว่า ความอย่างน้อยเนี่ยต้องต้องเลือกคบนะต้องเลือกคบทีละคนเอาคนที่เราชัวร์เรามั่นใจว่าจะอยู่กับคนเนี้ยอย่าปล่อยให้เกิดเหตุการณ์รักสามเศร้าขึ้น The Lover มันมักจะ มีคนมาหลงไหลได้ปลื้มเราอะแล้วเราก็ไม่ทันระวังตัวเราก็ เว้นระยะของความสัมพันธ์ไม่ดีนะมันจะทำให้เกิดเรื่องราวมีใครบางคนที่จะต้องเสียอกเสียใจเพราะเราเพราะเพราะ ความ การล้ำเส้นนะของของเราด้วยนะคะการวางตัวอย่างไม่เหมาะสมของเราด้วยนะคะ ของที่ถืออยู่นะนะถือเหรียญเงินอยู่แล้วก้มลงมองด้วยความกังวลใจเนี่ย ถ้าเกิดว่าดูในเรื่องความรักแล้วนะคะก็กังวลเกี่ยวกับ แฟนเรานะมีความกังวลมีความทุกข์เกี่ยวกับแฟนนะทุกข์ของแฟนคือทุกข์ของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกข์เกี่ยวกับของที่เกี่ยวกับของที่ถือครองอยู่นะคะก็คือเรื่องของมีความทุกข์เกี่ยวกับเรื่องของ การคบกันนะคะความสัมพันธ์ที่จะเดินต่อไปเรื่อยๆการสร้างครอบครัวนะแต่อ้นว่าทุกข์เนี่ยก็ไม่ได้ทุกข์อะไรแบบ ไม่ได้ทุกข์อะไรสาหัสหรอกทุกข์เพราะว่ามีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้กังวลใจมันอาจจะรบกวนจิตใจบ้างในเรื่องของการพาแฟนไปพบญาติญาติเราอะไรแบบนี้ซึ่งหลายๆอย่างอ้นจะบอกว่าคุณคิดไปเองคุณคิดล่วงหน้าเยอะเกินไปคุณกังวลล่วงหน้าเยอะเกินไปนะเกี่ยวกับแฟนตัวเองนะคะก็คนโสดเนี่ยโสดไม่นานหรอก เดี๋ยวก็ถึงเวลาที่จะได้พบคู่แล้วบทจะเข้ามาเข้ามาเยอะเข้ามาพร้อมๆกันบทไม่เข้ามาก็หายต่อมหายไปหมดเลยนะซึ่งซึ่งช่วงเวลาเนี้ยสัปดาห์นี้เป็นบทที่เขาจะเข้ามาละนะอ่าก็ขอให้เลือกดูดีๆนะคะชาวราศีสิงห์นะคะก็อ่า อย่างไรก็ดีอ้นเห็นว่าความสุขความรักนะยังยังขึ้นสิบถ้วยนี่คือสงบสุขนะขึ้นเต็มอยู่ในในจิตใจของคุณน่ะนะคะวันนี้เรามีสิทธิ์เลือกก็เลือกซะนะคะก็หมดลงแล้วนะคะใครชื่นชอบถูกใจอ้นฝากไว้ด้วยไลค์และ Subscribe ไว้ที่ Channel ตำหนักดวงและฝากติดตามเพจทิพวารีราชินีพระจันทร์ค่ะอ้นมีไลฟ์สดดูดวงฟรีอยู่เรื่อยๆมีสอนดูดวงด้วยนะคะใครอยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ทั้งเจ็ดสิบแปดใบนะคะก็ทักเข้ามาที่ เพจ Facebook ทิพวารีราชินีพระจันทร์ส่วนใครอยากที่จะดูดวงกับอ้นหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะก็ไลน์มาหาค่ะที่ ไอ ดี Emmy Beauty นะคะ E M M Y B E A U T Y มีค่าครูเล็กน้อยสอบถามได้ที่นั่นเลยคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ